มาดูน้องโฟกัสนะคะ วันนี้ล้างผักแล้วนะลูกนะคะ
นี่นะฮะ พอป่ะพี่
พี่กินเผ็ดไหม
ก็ปกติธรรมดา
ผมก็น่าจะธรรมดาอยู่นะ
โอเค
ท้องเสีย
ตาย เฮ้ยเราล้างผักทุกอัน ท้องไม่เสียแน่นอนหรือเปล่าอยากให้คนดูมากินด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ ใบมะกรูดอีกสัก 4 5 6 ก้าน ปึ๊บนี่เพื่อเพิ่มความหอมนะฮะ สัก2ก้าน พอไหม อีกไหม ผมชอบใบมะกรูดนะทุกคนที่จริงอ่ะมันหอมดี อ่ะ ผมว่าประมาณนี้ น่าจะพอ ทำอะไรกินครับผัดพริกแกงหมูครับผม ใส่ถั่วฝักยาวครับ พอแล้วลูกโอเคครับ ผมอาจจะใส่เยอะไปหรือเปล่า แต่ว่าผมชอบ ปึ๊บอุ้ยหนามทิ่ม เซเว่นเมื่อไหร่จะมาวะ
มันมีน้ำเลยเหรอ ใบมะกรูดอะ
มีดิ ไม่
น่าไปทอด
เออไม่กูชอบนะเว้ย
ผมชอบกินมากใบมะกรูดทอดอะ
ล้างแล้วนะครับผม ฮึบฮึบฮึบ ผมต้องหั่นไหมอ่ะใบมะกรูดเนี่ย ผมว่าใบเล็กๆน่าจะใส่ไปได้เลยปึ๊บ โอเค ใช้หมูสามชั้นก็อร่อยนะตั๊ด ใช่ครับผมแต่ว่าหมู
เน็ตเหรอคะเน็ตเอ็ดย่ายังไง เอาค่ะของ
ผมลุ้นมากว่าผมจะทำถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่า ทุกคนแนะนำก็ได้นะครับผมทำตามฟิลนะครับ กินด้วยมากินจ้ะ มา สูตรฝีมือเลยนะคะลูกได้เลยครับ ตาตาช้างใช่ไหม กับ ผงซักฟอก
หรือว่าจะใส่อะไรด้วยวัตถุดิบ
ไม่ เอาไว้แก้ อ่ะนี่นะครับผม เราก็ <laughs> จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะครับผมใน วัตถุดิบนะครับผม มารอลุ้นกันว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับผม
สะอาดลำไส้เหรอ
สะอาดเพื่อที่จะล้างลำไส้นะครับลำไส้จะได้หอมจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหอมมาจากข้างในนี่ แบบสะอาดจากข้างในอะไรเงี้ยสะอาดตั้งแต่ข้างในเพราะว่าคนภายนอกมันจะได้มองเราแบบว่าเอ้ยสะอาดเว้ยนี่แบบมันจะต้องเริ่มจากข้างในก่อนนะครับผมถึงจะออกจากข้างนอกได้นะครับผมนี่เลยครับผมเดี๋ยวเราจะเทใส่ตอนท้ายนะครับผมทุกคนก็รอชิมไปพร้อมๆอันไหนใครอยากชิมกับผมบ้างอันนี้ผมจะใส่2อันนี้ใครอยากชิมบ้าง เร็ว พิมพ์ 3มาใครอยากกิน <laughs> กดเลข3มารัวๆครับใครอยากชิมกับผมบ้างอันนี้คือสูตรเด็ดเลยนะครับผม เราจะได้สะอาดจากข้างในนะครับผม และแถมหอมด้วยนะครับผม แล้วร่างกายจะได้นุ่มๆนะครับ ใส่น้ำมันด้วยผัดเครื่องได้เลยครับ เครื่องแกงนี้น่าจะพอนะครับ เด็กมันรอลุ้นนะว่า <coughs> จะกินได้หรือเปล่า ปิดห้องไว้เลย โอ้ ทุกคนเอ๋ย มันช่าง เป็นอะไรที่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยบรรยายไม่ถูกจริงๆ ทรมานเหลือเกิน
<chuckles> หอมมากเลย <chuckles> หอมออกนอกจอแล้วครับลูก เก่งนะเนี่ย
อุ้ยมันกระเด็นใส่เสื้อแล้วโหแล้วผมใส่เสื้อขาวทำอาหารไม่เป็นไรครับ
หอมออกข้างนอกเลยวันนั้นพริกแกงค่ะ
มา
นี่แหละอร่อยนะคะ ลดไฟหน่อยวันนั้นค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราใส่หมูเลยนะครับ
<chuckles> ดูหน้าดู
โอ้ย
<chuckles> น่าสงสารนะคะ
ผมว่าผมใส่พริกแกงเยอะไปปะเนี่ย เผ็ดตายเลยนะเนี่ย มึง กูใส่พริกแกงเยอะไปปะวะ ดูดิ สู้ๆนะคนกินอ่ะ เดี๋ยวตักออกนิดนึงก็ได้ ฮะ เดี๋ยวตักพริกแกงออกนิดนึงให้ เผื่อมึงกินเผ็ดไม่ได้หรือเปล่า ควันออกหมูแน่ๆควันออกหูแน่ๆใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ ผมต้องถามแม่แดงว่าพริกแกงที่แม่แดงให้ผมมาเนี่ย คือมันเผ็ดมากไหม ผมแอบลุ้นนะเนี่ย ตายน้องชายผมตายแน่ <laughs> อ่ะเราใส่น้ำตาลนะครับ โอ้ยแม่แดงเอ๋ยมันเผ็ดมากไหมอ่ะแม่เผ็ดมากเอ้ยตายแล้ว ตายกินเตกเอ๋ย แก้ยังไงทีเนี้ย มันแก้ยังไงได้บ้างครับผมกลัวมันผิดอ่ะ กินได้ มึงจะสู้ไปกับกูใช่ไหม น้องบอกว่าน้องจะสู้ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น สู้ๆ <laughs> ไม่คิดว่าไม่เคยทำแบบพริกแกงที่เผ็ดขนาดนี้มาก่อนเคยซื้อแต่พริกแกงตามตลาดนัดไม่รู้ว่ามัน เห็นใน TikTok เขาใส่เยอะมากๆอ่ะ ฮะ เออ ตายแน่ๆน้องชายผม ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องผมด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เผ็ดแต่อร่อยแน่นอนใช่ไหมครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะอ๋อพอดีไม่มีน้ำตาลปี๊บเลยครับทุกคนก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ อาจจะใส่เป็นน้ำตาลนี้แทนผมว่าน่าจะต้องใส่อีก ผมเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าผมคิดว่ากินได้ แน่นอนนะครับอุ้ย ตกใจหมดทำอันนี้ตกโทษทีนะ ผมคิดว่ากินได้แน่นอน แต่แค่ว่ามันจะเผ็ดแค่นั้นเองครับแต่ผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะกินได้หรือเปล่า เอาพริกแกงออกก่อนแม่เห็นแล้วมากไป หมูเยอะใช่ครับแต่ว่าหมูมันเยอะมากเลยนะครับ อ่ะลองดู ผมมีหน่วยกล้าตายอยู่ไม่เป็นไร ผมก็กล้าตายไปด้วย ผมจะตักพริกแกงออกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งใจจะตักพริกแกงออก แล้วก็อาจจะต้องใส่น้ำเพิ่มหรือเปล่า เพื่อให้มันเจือจางความเผ็ด โอ้โหดูจากสีแล้ว ผมกลัวน้องผมร้องไห้จัง เติมน้ำสักได้เลยครับ อ่ะ ผมพยายามเติมน้ำละ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม อีกนิดนึง มา แล้วก็ ผงนัวอีกนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมทุกคนเตรียมแคป ค่า signature อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง สำหรับ EP นี้ก็ จะรอดหรือจะร่วงก็รอดูนะครับ วิถีเด็กวิถีเด็กหอ วิถีเด็กหอแบบเราก็ แม่ ลุ้นจริงๆเลยว่ามันจะกินได้หรือเปล่า ฮะ กลิ่นหอมใช่ไหม นั่นไงแสดงว่ากินได้มึงเชื่อกู ฮะ นี่เลยล้วนๆเดี๋ยวชิมให้ ขาดอะไรค่อยเติม แม่ออสโอนค่าถั่ว300 บาทจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณยายนนุ่ให้ค่าหมูอีก300 บาทขอบคุณครับ มาทุกคน ผมจะลอง ชิมนิดๆ <coughs> เฮ้ย อร่อย ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก อร่อย ไอ้เหี้ยไม่เป่าเลยนะ รสชาติไง โอเค แสดงว่ามึงกินได้ อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย ผมว่ามันอันนี้อาจจะเป็นพรสวรรค์ของผมหรือเปล่าที่ ถึงได้อร่อยขนาดนี้ ผมว่ามันอร่อยมากๆผมว่าใช่แน่นอนพรสวรรค์ผม มาทางด้านนี้แล้ว มาต่อไปเราใส่ถั่วฝักยาวเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับ นี่นะครับผมใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลย เหนื่อยเนาะ เรียบร้อยนะครับเราใส่ลงไปแล้ว ครบทุกวัตถุดิบนะครับผมที่จะต้องใส่นะครับ โอ้ทุกคนดูหน้าตามัน ทุกคนดูทุกคนดูโอ้ย ทุกคนดู โอ้ยทุกคนดู โอ้ยสวยนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมเห็นไหมนี่ผมตักขึ้นมาให้ดู เนี่ย เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอุ้ย หน้าตาน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกล้อง